เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นประธานในพิธีมอบพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งพระสังฆาธิการในเขตปกครองคณะสงฆ์หนเหนือ ที่ตำหนักสมเด็จพระสังฆราช ปุณณสิริมหาเถระคณะเหนือน16 วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ได้มีพิธีมอบพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งพระสังฆาธิการในเขตปกครองคณะสงฆ์หนเหนือ โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นประธานในพิธีมอบพระบัญชา ให้แก่พระสังฆาธิการที่ได้รับการแต่งตั้ง เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 6 เจ้าวาดพระอารามหลวง ผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงจำนวน 10 รูป ทั้งนี้พระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดี ที่ปรึกษามหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค 7 เจ้าวาดวัดปทุมคงคา พระเดชพระคุณพระธรรมวชิโรดม เจ้าคณะภาค 6 เจ้าวาดวัดสังเวชวิทยาราม พระเถระเลขานุการเจ้าคณะใหญ่หนเหนือ นายสมบัติพิมพ์สอน ผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เจ้าหน้าที่พร้อมผู้แทนตลอดจนพุทธศาสนิกชนร่วมในพิธี การนี้เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ได้เมตตากล่าวสัมโมทนียกถา ความสำคัญตอนหนึ่งว่า ขอปารภธรรมถวายมุทิตาจิตแก่พระเถระทุกรูป โดยสังเขปว่า การได้รับพระบัญชาแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งในหน้าที่พระสังฆาธิการนั้น ผู้ได้รับแต่งตั้งพึงปฏิบัติศาสนกิจ สนองงานพระบวรพุทธศาสนา สนองงานมหาเถรสมาคม และเกื้อกูลต่อพุทธบริษัททั้งมวล ท่านทั้งหลาย ผู้ได้รับการแต่งตั้งในวาระนี้ พึงสนองในพระมหากรุณาธิคุณ และเมตตาคุณของมหาเถรสมาคม ให้บริบูรณ์ ทวีตรีคูณยิ่งยิ่งขึ้น โดยเพิ่มพูนสังคหวัตถุธรรม เป็นหลักในการปฏิบัติหน้าที่พระสังฆาธิการ เจ้าประคุณสมเด็จยังเน้นย้ำอีกว่า ขอจงยึดสังคหวัตถุธรรม 4 ประการ ทาน ปิยวาจา อัตถจริยา และสมานัตตตาไว้อย่างสมบูรณ์ครบถ้วน สม่ำเสมอ มิเผลอให้ขาดตกบกพร่องไป จากก่อประโยชน์แก่ตนเอง แก่พระอาราม แก่พระบวรพระพุทธศาสนาและสังคมโดยส่วนรวม
สมานัตตา การวางตนให้สมบทบาทหน้าที่ รักษาอาจาระ รักษาตน ให้เสมอต้นเสมอปลาย ไม่เย่อหยิ่งถือตัว ไม่ตั้งแง่หาเรื่อง วางตนไม่หนัก วางตนน่ารัก และน่าร่วมมือมีความมั่นคงในอารมณ์ หากทุกท่านสามารถประพฤติปฏิบัติในสังฆวัตถุทั้งสี่ประการนี้ไว้ได้อย่างบริบูรณ์ ครบถ้วน สม่ำเสมอ มิเผลอให้ขาดตกบกพร่องไป ก็จะก่อประโยชน์แก่ตนเอง แก่พระอาราม แก่พระบวรพุทธศาสนา และแก่สังคมโดยส่วนรวม ในนามเจ้าคณะใหญ่หนเหนือ ขอแสดงมุทิตาจิต ต่อท่านพระเถระทุกรูป ขอถวายกำลังใจให้ทุกรูป มีความอดทนอดกลั้น ให้ระลึกว่าเรามีบุพการีร่วมกัน เรามีพระพุทธเจ้าทรงเป็นยอดยิ่งบิดามารดา เรามีปูชนียบุรพาจารย์ และมีสมเด็จพระบรมพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณประเสริฐ ทรงเป็นอัครศาสนูปถัมภก